เฮ้ยฟ้า วันนี้มีอะไรสนุกสนุกมาเล่าให้ฟังหรือเปล่า
มีสิ วันนี้ฉันจะเล่านิทานพื้นบ้านสนุกๆให้ฟัง เรื่องนินทากาเลเหมือนเทน้ำเคยได้ยินไหม
หืม ชื่อแปลกดีอะไม่เคยเลยอะเล่ามาเลยอยากฟังแล้ว
โอเค เรื่องมีอยู่ว่า มีเศรษฐีคนหนึ่งมีลูกชายฉลาดมาก พอโตหน่อยก็ส่งไปเรียนที่วัด โอ้โห พระอาจารย์นี้รักมาก ชื่นชมสุดๆ พอถึงเวลาบวชก็จัดงานใหญ่โตเออก็เลิก
อือหือ ลูกชายต้องเก่งมาก ๆ เลยดิ
ใช่ บวชไปได้ปีหนึ่งเศรษฐีก็ไปเยี่ยมลูกบ่อยๆ เอาข้าวไปถวายตลอด พอบวชครบ1 พรรษา ลูกชายอยากจะสึก เศรษฐีดีใจใหญ่เลย คิดว่าจะมีคนมาช่วยดูแลที่นาแล้ว
<laughs> พ่อ happy สิ
ทีนี้พอไปรับลูกชายกลับบ้านเนี่ยนะ มีม้าไปตัวเดียว ลืมไปว่าขากลับต้องใช้ม้าสองตัวคนละตัว คนลูกก็เถียงกันดิ ว่าใครจะขี่ใครจะเดิน
เอ้าลำบากเลย แล้วใครขี่
สุดท้ายก็ตกลงกันว่า พ่อขี่ลูกชายเดินตาม พอเดินไปสักพักนะ ไปเจอคุณยายแก่ๆคนหนึ่งยายมองแล้วก็บ่นขึ้นมาว่า ดูสิลูกชายอุตส่าห์บวชทดแทนบุญคุณแท้ๆ ยังไม่ให้ลูกขี่ม้าอีก
โห ยังจี๊ดอะลูกชายต้องเจ็บใจมากแน่ ๆ เลย
ใช่เลย ลูกชายเจ็บใจมาก เลยบอกพ่อให้ลงมาเดิน ตัวเองขึ้นไปขี่แทน
<laughs> พลิกเกม
แต่ยังไม่จบ พอเปลี่ยนปุ๊บ เดินไปอีกหน่อย เจอคนมาเมาอีกว่าทำไมให้คนแก่เดิน เป็นหนุ่มแท้ๆมาขี่ม้าสบายเฉิบ ลูกเศรษฐีทนไม่ไหวแล้วเว้ย
เอ้า คือจะทำอะไรก็โดน
นั่นสิ ลูกชายเลยชวนพ่อลงมาเดินทั้งคู่เลย คิดว่าคงจะไม่มีใครว่าแล้วมั้ง แต่พอเดินด้วยกันทั้งสองคนนะ ดันไปเจอเด็กๆ เด็กกลับชี้หน้าแล้วบอกว่า มีม้าไม่ยอมขี่ โง่จริง ๆ เลย
<laughs> โอ้ย เด็กก็เอาด้วย
พอลูกเลยคิดว่าเอาวะ ขี่ม้าด้วยกันทั้งสองคนเลยละกัน จะได้ไม่โดนว่ามีม้าไม่ขี่ไง
เออเออเออ น่าจะจบแล้วมั้ง
เปล่าเลยจ้ะพอขี่สองคนทั้งพ่อทั้งลูกนะ มีคนผ่านมาเห็นอีก พูดขึ้นมาว่าทรมานสัตว์ชัดๆ ขี่ตั้งสองคน ม้ามันจะรับไหวเลอ
อึ้งเลย อืม แล้วไงต่อล่ะ
ทีนี้แหละ เศรษฐีเลยคิดได้ว่า นินทากาเลเหมือนเทน้ำเนี่ยนะ ไม่ว่าเราจะทำยังไง เป็นต้องโดนนินทาอยู่ดี มันไม่มีอะไรเสียหายหรอก คือจะทำอะไรก็มีคนพูดถึง มีคนวิพากษ์วิจารณ์ไปหมด สุดท้ายคือ แค่คำพูด ไม่มีอะไรให้ต้องกังวล
อืม โห คมแฮะ นิทานสอนใจสุด ๆ เลยนะเนี่ย
จริงปะ คือบางทีเราต้องปล่อยผ่านคำพูดคนอื่นบ้างแหละเนาะ ไม่งั้นจะทำอะไรก็ไม่ได้สักที
ใช่เลย ขอบคุณนะที่เล่าให้ฟัง สนุกมาก แถมได้ข้อคิดอีกด้วย
ยินดีจ้า ไว้คราวหน้ามีเรื่องอะไรสนุกๆ จะมาเล่าให้ฟังอีกนะ